ขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกสองครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ครับ
สามารถเก็บเก็บคลีนชีทมาได้ด้วยครับสามคะแนนแรกของโค้ชสมชายมากมูลครับ
ช่วงที่ขึ้นมาเล่นฟุตบอลอาชีพใหม่ๆครับ อ่ะเกมเริ่มแล้วครับ ได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับสำหรับทางเจ้าบ้านครับ เปิดขึ้นมาครับ อนวัตเก็บได้ครับอนวัต
ในการมาร่วมทัพในเลกที่สองครับยึดตัวจริงได้เลย
สูวีครับเปิดมาแล้วโขกย้อนกลับมาได้มาชนคานแล้วบอลอยู่ไหนครับโอ้โห ไม่ได้ครับ
กรอบ
ก็มาทุวันกาญจนบุรีเอฟซีอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนครับ
เนี่ยครับออกมาไม่เจอบอลครับโอ้โหแล้วได้โขกตรงนี้ คนคุมเส้นนี่ริคาโดปีเรสครับแต่ว่าบอลมันไปชนคานซะก่อนครับกรอบ
เอาตัดมาลูกนี้ไคโอลูดมาแล้วโล่งไหลยิงยกลูกนี้ลูกนี้สกัดไม่ดีแล้วบอลสองคิวชันไหลกลับมาปั๊มกันอยู่ครับเมทีหลุดมาตรงนั้นไม่มีใครเตะที่รับหน้าที่เตะมุมครับ เปิดเข้ามาลูกนี้เป้าอยู่ไหนครับโอ้โหโดนโขกดักแล้วบอลใครถึงก่อนปัดตรงนี้ <laughs> ชินพงศ์ครับ
ในกรอบ
อานวัตโรยอีกแล้วครับเปิดโรยๆอย่างเงี้ยไปตั้งแบบเนี้ยกิติศักดิ์เฮ้ย
นะครับจากเตะมุมครับอนวัฒน์นี่เลือกเปิดย้อยมา ย้อนกลับมาครับแล้วก็ถอยมาโหม่งครับบอลมันหนโหนด้วยครับทำให้จังหวะโขกของ ปีเรสนี่ ติดตามกันต่อเลยครับเกมนี้
นะครับคิมยูซานให้มาครับไคโอเปิดเสาไกลถึงไม่โขกด้วยแต่ว่าตรงนี้เบาบอลสองอนวัตกลับมาตัดได้แล้วเลงแล้วครับสายไปต่อแล้วยัดมาแล้วลูกนี้โอ้โห แล้วก็จบครับครึ่งแรกครับยังทำอะไรก็ไม่ได้ครับเสมอกันศูนย์ต่อศูนย์ครับ
ก็น่าจะลืมไปแล้วครับว่าไทยลีกสองที่ไม่มี วี อาร์ แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูช็อตนี้ก่อนละครับอยู่ดีบอลมาเข้าทางปีเรสเฉยเลย
บอลของทางพัชรกร อิทธิพล ได้ซัดติดแล้วฟ้องให้บอลเหมือนกันก็ไม่ว่าอะไรก็ผู้สินครับเอาให้ไม่ดีเข้าทางพัชรกรเข้าซ้ายข้างทันหลัดแล้วปั่นลูกเดียว เอาบอลออกข้ามเลยครับ
อู้ยังไวอยู่ครับซีเกตมาดปูเต้ครับแนวรับไว้เก่าแล้วครับ แล้วขึ้นมาอีกแล้วครับกาญจนบุรี
บอลเปิดเข้ามาโคกโอ้โหขึ้นตรงนี้ไม่ได้ครับให้เจอมีโชคเปิดติดอย่างได้ครับแล้วของหลบสวยครับลูกนี้ไหลมาเอเลียสในเขตโทษเอเลียสสายยกมาแล้วพัชรกรขึ้นอีกแล้วบอลชนเสาโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โหยังอยู่ศูนย์ศูนย์ครับ
แล้วครับแต่ว่า ไม่ผ่านเสาครับโอ้โหได้ขึ้นเทคตรงนี้ครับโอ้โห เต็มเสาเลยครับพัชรกรครับเกือบทำประตูสองนัดติดครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับจังหวะ ให้มาครับของอัธชาครับแล้วเอเลียสนี่ล็อกเป้าเลยครับ เปิดย้อนมาครับ โอ้แล้วลอยมาจากข้างหลังครับหมดสิทธิ์แล้วครับกิติศักดิ์
โอ้โหไปเอาลงอย่างนี้แล้วเอเลียสมาแล้วครับลูกนี้แหวกครับลูกนี้ไหลต่อมาอนัชชาครับลูกนี้เจอกับทางเลียวสโตนอนัชชาอารัชชามองข้างในจะเปิดได้ไหมเอาหลุดมาได้ครับแล้วหยอดมาคนเดียวโอ้โหไม่ถึงยังอยู่ครับลูกนี้ขวาริชาร์ดได้เข้ามาแล้วเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหได้ประตูออกนำไปก่อนครับตรงนี้ครับนาทีหกสิบเจ็ดครับเจ้าบ้านกาญจนบุรีเอฟซี
ว่าก่อนหน้านี้นี่รูปเกมยังไม่รู้เลยครับว่าจะออกหน้าไหนครับแต่ว่ามาแล้วครับประตูแรกในเกมนี้ครับ เป็นประตูที่สามสิบสองในฤดูกาลนี้ครับของทางด้านดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีเอฟซีครับโอ้โห ได้ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับ อูแบบนี้ต้องบอกว่าเป็น super sub เลยครับริชาร์ดประวุฒิแก๊สครับโอ้โหยิงตรงนี้ ได้เฮละครับแฟนๆของทางด้านกาญจนบุรีเอฟซีครับ ประตูแรกของเจ้าตัวในสีเสื้อของกาญจนบุรีด้วยครับริชาร์ด โอ้เดี๋ยวดูบรรยากาศกองเชียร์กันก่อนเลยครับเข้ามาให้กำลังใจทีมในนัดนี้ครับ อูต้องชมตั้งแต่อาทัชชาเลยครับกล้าที่จะท้าดวลใส่เลียวซานโตสครับแล้วเปิดมานี่มันผ่านสองคู่กองหน้าไปครับแต่ว่า ยังดีที่ว่ามาเข้าทางริชาร์ดครับเติมมาได้ทันเวลาครับ อูเนี่ยครับพยายามจะขึ้นโคก่อนครับเอเลียสครับแต่เหมือนก็จะไปทำลายจังหวะแนวรับของลำปางเหมือนกันครับโอ้โหแล้วยิงลูกนี้ครับ อย่างคมเลยครับริชาร์ด
เปิดเข้ามาขอโอ้โห
สู้ไปด้วยกันครับ
ครับดูฟรีคิกตรงนี้เปิดมาแล้วโคกย้อนโอ้โห
สนามแล้วก็คุ้มทั้งแฟนบอลที่รับชมทางบ้านนะครับ วันนี้นี่ถ่ายทอดสดให้ชมฟรีครับ
อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนครับตรงนี้เปิดเข้ามาแล้วปัดปัดช้ำโอ้โหไม่ได้ครับ สามคนนี้ของกาญจนบุรีครับแล้วปิแลสโอ้โห ไหลสวยมากอ่ะครับริชาร์ดหลุดมาครับมีคนเดียวริชาร์ดริชาร์ดหลุดมาล็อกหลบแล้วซ้ายยิงปัดชนเสาตัวซ้ำได้ไหมติดบล็อกไม่ได้ครับโอ้โหยังอยู่ที่หนึ่งศูนย์ครับตรงนี้ครับอ้าวแต่ว่าบอลไม่เข้าทางปิเลสไหลต่อมาอนุวัฒน์อาครับอนุวัฒน์มากันสามต่อสองไหลมาถึงด้วยครับอาครับตรงนี้เอเลียสหลุดมาเดียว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 ซ้ายยิงติดเซฟ ไม่ได้
โอ้จังหวะได้ดวลเดี่ยวกับกิติศักดิ์มุสวัสดิ์ครับยิงไปติดเซฟ อู้เดี๋ยวต้องชมตั้งแต่อนุวัฒน์มัตตราชเลยครับเลือกเปิดมาให้เอเลียสครับแกวิ่งหน้าตั้งมาตั้งแต่แดนตัวเองครับ อู้แล้วได้ซัดด้วยซ้ายครับโอ้ติดเซฟของกิติศักดิ์มุสวัสดิ์ครับโอ้แล้วตัดได้ตรงนี้โอ้
อ่า ไม่ทันครับเป็นว่าจบเกมครับ นครปฐมวันกาญจนบุรีครับเก็บ สามคะแนนไปได้ครับเอาชนะลำปางเอฟซีครับ